เอาเหล็กถักขึ้นก่อนอันแรกนะคะ โอ้ สวัสดีพี่ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับเด็กๆบ้านสามขุนนะคะ โอ้โหดูแต่ละคนแม่ๆเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะนู่น ดูพี่ขุนดูคุณทอง ต้องใส่ปลอกไว้ทั้งสามเลยค่ะเพราะว่าคึกพร้อมกันทั้งสามเชือกเลย สาเหตุการคึกก็นอกจากเสียงรถแม่ขุนเมืองนะคะ พี่ขุน พอดีเราเอาเด็กๆออกมาจากบ้านเพราะว่าจะทำการยกเสานะคะยกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะต่อ จะยกเหล็กขึ้นนะคะเหล็กที่ว่ายันเสา กันศาสตร์ ทั้ง4อันนะคะมันค่อนข้างหนักเลยต้องใช้รถไปวางเพราะว่ามันสูงด้วย อะไร เป็นอะไรกัน นู่นนู่น แต่ละคนโอ้ แม่ดู พี่ขุนก็พอพี่ขุนน่ะพาน้องเป็นก่อนนะพี่คนโตเป็นก่อนน้อง พอกระดาษใส่สองขานะคะ ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะถ้าคึกแล้วพากันวิ่งแล้วเสียวเจ็บค่ะ พี่ขุน โอ้ยทองหนูจะกระโดดทำไมล่ะลูก ไม่ต้องคึก นั่นนั่น โอ้ แต่ละคน นั่นรถเขาหยุดแล้วเงียบแล้วค่ะโปรดอยู่ในความสงบครับ โปรดอยู่ในความสงบ <laughs> แย่ ยกขาเตะอีกนะคะน้องขุนทอง นิ่งนิ่งลูกนิ่งนิ่ง เขานิ่งหมดแล้วพี่ขุนเหลือแต่หนูคนเดียวน่ะไม่นิ่งกับเขาน่ะ นิ่งลูกนิ่ง หนูได้พาน้องเขาคึกน่ะ โอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ดูทำ รถเขาหยุดแล้ว <laughs> พี่คุณ ดูเวียงดินใส่แม่อีก รถเขาหยุดแล้วเขาเลิกคึกแล้ว อย่ามากวนแม่ กำลังอารมณ์ดีนู่นนู่น ดึงโซ่ค่ะหนูจะดึงขึ้นได้ยังไงตอหม้อสองปูนน่ะ ปูนสองถุงน่ะ นู่น นู่น นี่ค่ะน้องๆเริ่มนิ่งแล้วค่ะ ใช้ปากกัดโซ่แล้วจะดึงนะคะ พยายามจะงัดตอหม้อนะคะแม่ ดูค่ะใช้ปากกัด โอ้ พี่คุณ ไปเรียกเขาเดี๋ยวก็หอบดินหวานใส่เราอีกนะคะ มีปัญหาแต่กับโซ่กับหลักนี่แหละค่ะ นอนแล้วทั้งพี่แสน แสนบอกนอนดีกว่าสบายใจแล้ว เสียงรถเงียบไปแล้วค่ะ พี่ขุนยังไม่ละความพยายามที่จะดันตอหม้อนะคะ ตอหม้อรักโซ่ คุณทอง คุณแสน เออ ดูตาชำเลืองมองเรา เมียวเมียวเมียวนะ จะเตะไว้จะเมียวค่ะ แม่เขาไปแล้วลูกเขาไปแล้ว เขาไปแล้วครับ ไม่ต้องเตะเขาครับ เขาไปแล้ว เริ่มนิ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูสาเหตุสิ่งของที่ทำให้เด็กๆคึกกันนะคะแม่ๆคืออะไร วันนี้ก็เป็นวันยกเสากันศาสตร์นะคะ เราพ่นสี นี่ค่ะ นี่ ที่เราบอกว่าจะทำมีทั้งหมด4อันนะคะ 4อันเพราะว่ามันจะอยู่ แต่ละด้านของเสา เสา4ต้น ทั้งหมดเนาะใช้3อันแล้วก็อยู่ตรงกลางอันนึงนะคะ นี่ตัวยันเสาค่ะ อันนี้คือเหล็กขนาด2x2นะคะ นี่
เอาให้เขาแน่น่ะ เขาอยากเหรอ
ตัวนี้จะเป็นเหล็ก4x2นะคะ แต่ว่าข้างล่างเป็น2x2อันนี้จะอยู่ด้าน ถ้าเรามองเข้าหากันศาสตร์นี้คือจะอยู่ด้านหน้า กับด้านหลังนะคะ จะมี2อัน ส่วนตัวนี้ค่ะ หมายความว่าจะอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้านหน้ากับด้านหลัง2อัน แล้วก็ส่วนตัวที่ว่าเหล็ก2x2เท่ากันตรงนี้จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ระหว่างเสากันศาสตร์2อัน แล้วก็อยู่ตรงกลางอันนึงเนี่ยลงไปอย่างเงี้ยอันนึงค่ะ ทั้งหมด4อัน
ตัดหญ้าบ่นี่
คือมันค่อนข้างหนักนะคะ
บ่แม่นสิตัดบ่
เดี๋ยวให้ดูว่า
กิน
แล้วเขาจะยกลงยกขึ้นกันยังไงนี่
บ่แม่นไอ้หญ้านี่พอกินอยู่
แต่เสานี้ยกขึ้นตอนไหน
กินอยู่กิน
แต่ยังไม่รู้เลย เพราะว่าเขาฉีดพ่นสีทั้งวันต่ายไม่ได้อยู่บ้านนะคะต่ายไปอยู่ที่กระท่อมท่าน้ำค่ะ ไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่ามันเหม็นมากค่ะ นี่ค่ะ
มายกอันนี้ขึ้นซอยกันก่อนกันเถอะเฮา
อันนี้ก็คือแผ่นเพจนะคะ
นี่แหละ เพิ่นสิตัดยกขึ้นเลย
แผ่นเพจที่เราซื้อมา
ยันบานตาช้างครับ
เนี่ย แบบหนาเลยค่ะ ที่แจ้งแม่ๆนะคะ ขนาด 10x10 นะคะ อันนี้เราซื้อมา2แผ่นนี้คือ 1,530 นะคะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้า
รูปเป็นร่างแล้วก็ลากออกเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ค่ะ เนี่ยไอตัวที่เราถักจะเอามายันเสานี่แหละค่ะ ยันเสา
เสียวขึ้นเดียวนี้แหละครับ
จะเอาขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
แมนอันหนึ่ง
เอาขึ้นก่อนนะคะ แสดงว่าเอายันระหว่างเสาก่อนใช่ไหม
แมน
จะเอาตัวที่ยันระหว่างเสาตัวนี้ก่อนอันหนึ่งนะคะ
มันต้องรีบนอกเลยดิ
ค่อนข้างหนักค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เราต้องใช้รถเข้ามาช่วยนะคะ นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้เด็กๆบ้านนี้เขาคึกกันมากค่ะ เขาได้ยินเสียงรถ
เอ้ยนอนนิ่งเลยว่ะ
นี่ค่ะ นี่ก็จะเริ่ม เอาเหล็กถักขึ้นก่อนอันแรกนะคะ ยันเสา2อันนะคะ ยันเสากันศาสตร์ ควานรักน้องอิดน้องปองอยู่ฝั่งนู้น อันนี้คุณพ่อควานรักพ่อตายใช้ไม้ดันอยู่ข้างล่างค่ะ หนักนะคะ หนักแล้วมันสูงด้วย
เดี๋ยว
เอาอีกหน่อยนึงให้ผ่านหัวไปวะ
เดี๋ยว
ป๋องสายไปปะสายไปถึงคำมึงวะ
ตามแล้วตามแล้ว
ไหน เอาไม่มีกลาง เอาขอบนอกเอากลาง เอาขอบนอกเลย
นอกนอกขอบนอก
นี่นะคะ ตัวยันอันที่หนึ่ง แล้วก็อีกสองอันก็ยันจากกันศาสตร์ไปหาเสาหลัก ของแต่ละข้าง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงกลางเพื่อรับน้ำหนัก
เอาเสาขอบนอกเลยหรือเสากลาง
หลังคา
ยับมาอีกยังน้อยปอง
นี่นะคะ
ปอง
ความจริงเอาขอบนอกเลยแล้วจังงามขอบนอกนี่ไหมขอบนอกเสา
ขอบ ขอบนอกขอบนอก ปอง
เดี๋ยวป๋องระวังเด้อ
ตูดมาอีก
ระวังมันหล่น
เอาพ่อพ่อพ่อปองพ่อ
ตอนดันน่ะระวังมันจะหล่นเพราะว่ามันค่อนข้างหนัก
ขอบนอก นอกสุดปอง ไปเบื้องทางคุณนะ ไปทางคุณ
ระวังเด้อป๋องระวังเด้อ เบาเบาเบา
เราล็อกไว้ก่อนหาอะไรมาล็อกก่อน
กลัวเลยค่ะ กลัวเขาทุบๆแล้ว คือจะเอาไว้ขอบนอกของเสาอะค่ะ แล้วกลัวเขาดันแล้วมันตกขอบแล้วมันจะ ตกลงมาอีกค่ะ นี่นะคะ ก็มาถ่ายทอดให้แม่ๆได้รับชมเนาะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้ควานๆกันด้วยนะคะ
ติดแล้ว